คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำ คลิปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านความรุนแรง และผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ห้ามรี
ครับตอนนี้เราก็แบบว่ากำลังเดินทางไปบริจาคสิ่งของนี่เรากำลังหาเงินผู้ใหญ่บ้านอยู่ครับ
ซ่อนนี่ละซ่อนนี่ละซ่อนนี่ละ
ไม่มีละ
ซ่อนนี่ละ
ก็ตอนนี้เราเดินทางมายังหมูจางหอดทางเขาอยู่ นี่คักนี่ยืนเก๊กรออยู่นี่ หาผู้ใหญ่บ้านอีหยังก็สิ
นี่น้องกันนะ
เราเห็นนะครับเมื่อกี้แต่น่าจะไม่เหมือนผู้ใหญ่บ้านนะครับผม เราหาบ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่นะครับ เอ้า สงสัยเราต้องถามอีกแล้วนะครับผม เราเราเห็นสาวนะครับผมตอนนี้ อาจจะเป็นผัวเขาขี่รถเข้าไปเมื่อกี้ครับผม
เปิดกระจกเปิดกระจกเปิดกระจก
อัน ไอ้เท่าที่ครับอันบ้านเงื่อนผู้ใหญ่บ้านหลังไหนนะครับ นี่นี่บ่ครับ
เออเบิ่นป้ายพยาบาล
นั่นบ่
ป้ายบักไงนะคือบ่เบิ่งว่ะ ป้ายบักไงนึงอยู่หั่น
นะครับผมเราก็แบบน้องๆเขาน่ารักมากเลย มันเป็นฟอร์มของช่างต้นเองนะครับผม บังเอิญว่าวันนี้น้ำมันลดเยอะ
ป้ายห้าวเฮือน
เอาเยอะ นั่นบ่
มันเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านโอ้ยป้ายบักไงนึง
นะครับผมนี่ก็เป็นป้ายนะครับแบบไม่มีใครจบการศึกษาสักคนนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับผม ก็ตอนนี้เราจะไปสอบถามผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านนะครับ นะครับตอนนี้เราก็หาเส้นทางเข้าไปอยู่ยังไม่ได้นะครับผม ก็แบบวันนี้ ตั้งต้นมากับแฟนสามคนนะครับผมเปิดตัว ร่วมบริจาคด้วยกันครับแบบว่า ก็แบบนานๆทีได้ไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตอนนี้เขาเขากำลังหาเส้นทางไปอยู่นะ นะครับผมตอนตอนนี้เราก็หาเส้นทางก่อนนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็ถึงจุดหมายนะผมแบบหลงทีบหลงแดนไปแบบ ซอยสิฮอดครับ อันนี้ก็แบบต้องย่างเข้าไปแบบย่างเดินเท้าเข้าไปครับแบบ ไกลเติบอยู่ครับเติบหนึ่งอยู่ แบบว่าเบิ่งครับ แบบก็แบบว่าวันนี้แบบช่างต้นแบบเปิดตัวนะครับแฟนทั้งสามคนมา บริจาคร่วมบริจาคให้น้องๆที่แบบว่าขาด ยากไร้ขาดการศึกษาครับเราแบบช่วยเราที่ช่วยได้นะครับผมแบบว่า เท่าที่มีนะผม บ่ได้รวยคือเสียโป้ครับแต่ว่าก็มีแจกอยู่ ครับ แบบต้องเดินเข้าไปไกลไกลเติบอยู่นะครับผม ภูมิใจมากครับที่แบบมีเมียดีแบบนี้ครับผมทั้งสามคนเลยนะครับผม กำลังนำเสนอเลยของเพื่อน
ไปไป
ครับผมเราก็ต้องเดินเท้าเข้าไป ประมาณแปดหมื่นสี่พันไม้ครับผม
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป
อันที่ว่าน้ำหมูนี่ว่าจะยาวก่อน ตายแล้วอาหารตาไปหมดแล้ว
ใช่หรอ
บ่ไกล
เฮ้ยมันมีแยกความนี่ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามา ลึกเติบหนึ่งแล้วครับผม นะเช่นนั้นว่างเนาะเฮ้ยอันเด้เห็นหลังคาเฮือนล่ะ แม่นอยู่บ่วะ
แม่นบ่
น่าจะ มันแม่นอยู่บ่นะ
น่าจะแม่นมั้ง
อุ้ยอิหยังน่ะ
อีหยัง
กระดูกงัว
โอ้ย
ที่ตะยานเนี่ย
เอาอย่าง
เราเจอซากฟอสซิลนะครับผมของไดโนเสาร์ ตายเถอะ ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้จะถึงแล้ว ใช่ดี
เอ่อผู้ใดว่าสิไปลักของยายก่อน
รอบนี้เราจะมาทำภารกิจหลอย กระทะยายนะครับผม เขามาบริจาคเราจะไปหลอยเอาวันนี้ คือแบบว่าเราจะฟอร์มนะฟอร์มแบบว่าให้เขากลับบ้านก่อน <laughs> เราจะเอาเชือกมัดแขนมัดขายายกับหลานเขาไว้นะครับผมแล้วเราจะของบริจาคทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยนะครับ คือแบบเราต้องดีขนาดไหนถึงจะคิดได้นะ
เรามาหายาย
แต่ก็วันนี้ขอบคุณน้องแกมด้วยนะครับผมกับน้องอ๋อมและน้องอีกคนหนึ่ง <laughs> น้องแพทนะครับผม ก็วันนี้ที่แบบเป็นเกียรติส่วนช่างต้นมานะครับผม ช่างต้นแบบไม่
เอาก็ไม่มีหมูมาเนาะ
เออถ้ามีหมูวันนี้ช่างต้นก็เลยเป็นหมู่กันนะ ก็รู้สึกดีมากเลย
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงแล้วหรือเปล่าครับ หมดแล้ว เราอาศัยจังหวะนี้นะครับไม่มีใครอยู่นะครับผมสภาพยังดีอยู่นะครับผมเราน่าจะขึ้นหลังรถได้ง่ายครับคันนี้ เห็นบอก
ยาย เอาของมาให้ค่ะ ยายสวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว นี่บรรยากาศจริงนะครับบรรยากาศจริงครับ
เอาของมาให้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับทุก
สวัสดีค่ะ
นี่บอนบ้านรถพิกับบ่
คน
ครับอัน
ค่ะ
สวงทางครับที่กายเข้าไปข้างใน
บ่
บอกหมู่เพิ่นว่าไปไปรัดอยุ่นหนางทางเด้อว่าซั่น
โอ้พวกพวกเพิ่นเพิ่งเข้าไปวังหันกลุ่มพวก
ยันมาบ่ถึงนะ
น้องคนมาวังหัน
นอกไหม
ว่าสิพันไปกินข้าวผาน้ำย่อยว่าสั่นกลุ่มพวกเพิ่นว่าสั่น
วางแขเลย
นั่งแขก
วางแขเลย
เออ
แขกไม่ได้นอน
ครับ
นี่ค่ะ ของฝากมาแจก
เนี่ย
อิหยัง
เออลั่งลั่งเสื้อลูกเออลั่ง
มันเหรอครับ
คือบอกใส่แต่พ่อเถอะเยอะโอ้ยเดี๋ยวพ่อเศร้ากินมานี่สองสามโอ้
ให้ดู ให้ดูป่ะ
มันสองเดือนเนี่ยสอง
ให้
ป้าจะมากินข้าวกินน้ำหรือบ่
ทุ่ม
เยอะค่ะ
อ๋อมาสวย
หมอบ
เออให้ให้ยืนไป
เอ้า
มาเขา
ไอ้น้องก็นั่นไปเรียนมั้งครับได้
ฮะ
โอ้
ไปเห็นงานน้ำดาบเด่นไปตัดไม้อยู่ค่ายอยู่อันนี่อยู่อันเฮ็ด
ด้วน
แจ้งนี่อยู่คุณไปสอน
โอ้
เขาไอ้อาจารย์มันสิเอาเขาศูนย์พิสิทธิ์ผู้ดีบ่มีเงิน
โอ้
บ่มีเงินถ่ายบัตร
โอ
บ่มีเงินถ่ายเอกสาร
้
สิไปเดี๋ยวมันไปไทย
เลย
ยาย
อัน
เมื่อเงินไทยเอกสารนี่ครับ
อันนี้เงินด้วยค่ะ
อ่ะถ่ายรูปนะครับ
เอาไป
ถ่ายรูปนะครับ
ทำถ่ายรูป
ครับตอนนี้ก็ อาจารย์ให้ไปห้าร้อยนะครับผม ทุนน้องไผกะ เดี๋ยวสี่
จากผมนะครับ ผู้หมอบผู้มอบจากผมนะครับเพราะว่าเขาฝาก
ถิ่มเลขบัญชีไปครับแล้วก็ไผอยากเดินทางเข้ามา ให้ กำลังใจเนาะยายเนาะซอยๆกันไปครับ
ครับ
ผู้มีหน่อยมีหลายครับผมครับผมครับ
อ่าอยู่ดีมีสุขทุกคนนะครับ เด้อ
สำหรับส่วนนี้ก็เป็นส่วนของครัวนะครับ ก็ที่แบบตามที่เห็นครับ บ่มีเตาแก๊สครับ แล้วก็บ่มีไอ้พวกหม้อหุงข้าวอิหยังนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ยังขาดแคลนอีกเยอะอยู่ครับ ก็สำหรับส่วนนี้เป็นส่วนที่นอนของน้องครับ น้องนี่จะนอนเฮ็ดงานเฮ็ดการบ้านอยู่ตรงนี้ครับ จะเป็นข้างในจะเป็นห้องเล็กๆที่อาศัยอยู่นำกันหลายหลายคนกับยายครับ กับพ่อครับ ก็ ยังขาดแคลนพวกผ้าห่มครับผมก็
มาเบิ่งครัวมาเบิ่งครัว
ว่าบางใด
เนี่ยครับ ก็เป็นครัวนะครับผม ถ้าใครแบบว่ามีทุนบริจาคคนละร้อยสองร้อยครับผมแบบ อยากทำครัวให้ยายใหม่ครับผมแบบว่าก็ เราจะทิ้งเลขบัญชีให้ เราจะนี่นะครับผม ก็ห้องน้ำก็ห้องน้ำดูห้องน้ำ
ห้องน้ำไม่ใช่ปะ
ก็มาดูห้องน้ำครับผม นี่จะเป็นครัวครับผมเป็นครัวของยายนะ ถ้าใครแบบว่าอยากบริจาคจะช่วยคนละร้อยสองร้อยก็ พอทำครัวขึ้นให้มันดีกว่านี้ได้ก็บริจาคมาได้ผม ก็ทางนี้เป็นห้องน้ำครับผม นี่เป็นห้องน้ำครับผมห้องน้ำของยาย คือแบบ คือห้องน้ำแบบไม่มีประตูนะครับผม เป็นห้องน้ำที่ไม่มีประตูครับผมดูสิครับ ห้องน้ำแบบไม่มีประตูเลยครับผมแบบ ดูเลยครับ คือแบบ มาดูครับ น้ำ คือแบบ สภาพจริงเลยครับผมแบบว่า คือแบบนี้แบบช่างต้นแบบวันนี้รู้สึกแบบปลื้มใจมากเลยก็แบบ คือห้องน้ำดูดูครับดูด้านบนครับด้านบนครับไม่มี คือแบบเอาสังกะสีแบบมาแอมไว้ครับ แบบมาต่อกันไว้กับเป็นไม้เป็นอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็มีประตูแล้วผมก็แบบเป็นผ้าครับเป็นผ้าเป็นผ้าไว้นะครับ สำหรับถ้าใครก็แบบชอบนะผมแบบ อยากบริจาคอะไรเดี๋ยวช่างต้นจะทิ้ง เลขบัญชีไว้นะผม แล้ว ก็วันนี้ก็ อยากให้ทุกคนได้ดูครับผม
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน และบางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด เมื่อฝนมา จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิต
วันนี้เรา ไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับผมทำบุญเราใช้จิตใจและความรู้สึกดีๆนะครับผ่าน ผ่านโซเชียลนะครับผมวันนี้โซเชียล ขอบคุณสิบคน ที่เข้ามาดูนะครับผม <laughs> ก็ ยังไงถ้าใครอยากจะช่วยนะ เดี๋ยวจะทิ้งเลขบัญชีไว้เลยนะครับผมก็ โอนเข้ามาเดี๋ยวจะมาทำครัวให้ยายใหม่นะครับผม ห้องน้ำ เดี๋ยวจะตีกระเบื้องให้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็ ช่างต้นรู้สึก ปวดหัวกับ จี พี เอส มากเลยครับวันนี้ได้ไปหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ ไปเจอผู้ใหญ่บ้านด้วยไม่รู้ว่าไปทำไมครับไปแล้วก็กลับมา ก็วันนี้รู้สึกดีนะเดินดงกับแบบว่าแฟนนะครับผมสามคนเลยนะเออรู้สึกดีขนาดไหนนะครับผมก็ยังไงถ้าใครชอบอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปแต่สำหรับ อี พี นี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับ เรื่องยายนะครับผมก็วันนี้เรามาจากใจจริงๆนะครับผมก็โอเคครับเมื่อยแล้วครับเฮ้ยยังไม่ได้กินข้าวเลย
ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านขอบฟ้าจะเปลี่ยนสีไป จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปราย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป